ต่อซีซีต่อซีซีต่อซีซีสวย ฮึบโป๊ะเอาเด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  ฮึบโป๊ะเออเอาเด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 เฮ้ยอย่าจับกูนะอย่าจับกูนะกูขอแค่นั้นแหละโอเคเรียบร้อย เฮ้ย โอเคกูตายก็ได้ กูตายก็ได้ โอเคกูตายก็ได้ โอเค มาละมาละเกมกลับมาละ เขาได้อยู่แล้วครับเต่าตัวนั้นอ่ะเขาได้อยู่แล้วอย่าไปยุ่งกับเขาเลยปล่อยเขาไปเถอะ โอ้ my god โอ้โห เก่งกล้าทำได้ไงวะน่ะบาบอแล้วมันปล่อยนิมเฟียเราเวล3โหแย่ว่ะเฮ้ยทำไมมันเวล4หมดเลยวะ EXP share เหรอน่า EXP share แหละ เอาตายนะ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  ตายนะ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  สวยเลยครับ <laughs> ไอ้ศาสตร์ปิกาจูไอ้เชี่ยโอ้เจ็บปวดมากเลยเกิดปั๊บกระโดดลงล่างเลยปั๊บ เราจะกะ timing dunk สวยๆทุกคน100 แต้มเต็มๆนะเราจะกะ timing dunk สวยๆ100 แต้ม นะ100 แต้มเต็มๆครับ100 แต้มเต็มๆอย่ามาอย่ามาอย่ามาเชื่อมึงอีกแล้วอ่ะตัวเดิมเลยโอ้ ทำแม็กด้านหลังทำแม็กด้านหลัง สวย ฮึบนี่ไงเอ้ยลาแล้วสวยคิตตี้โอเค เยี่ยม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  โหเยี่ยมเลย ฮึบเออหายตัวแล้วไงชกได้แล้วกันเยี่ยมเยี่ยม ต่อละไปเลย ฮึบได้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 เราได้สวย โอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรจังหวะนี้เอาตัวรอด โอเคเราได้เก็บเราเก็บไป3แล้วเราเก็บไป3แล้ว ดิสลอนอันตีหมดเรียบร้อยเรียบร้อยเกมหมดเยี่ยมครับผม อันนี้เองทารอนทารอน ฮึบนี่ไงนี่ไงนี่นี่นี่ไงนี่ไงทารอนห้าวห้าวการเตรียมตัวจริงๆต้องเปิด hotspot เอา 4G มาใส่เป็น Wi-Fi แล้วเอามาคือผมต้องเข้าใจนะคนไม่มีตังค์ ซื้อ iPad ก็ซื้อแบบ cellular <laughs> เอ้ยไม่มีตังค์ซื้อแบบ cellular เอ้ยไม่ได้แรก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 ไม่ได้โอ้
สุดยอด
มะนาวขาดตลาดนะครับทุกคนมะนาวมันแพงไงคนมันเลยห้าวเพราะเอ้า เอ้ย โอ้โห เฮ้ยแอปซอยอย่าห้าวมะนาวแพงเฮ้ยเชี่ย
ผมเล่นได้เล่นได้กำลังไป
มา ฮึบ บอกแล้วว่าอย่าห้าวมะนาวแพงโอ้โหสุดยอดเลยว่ะ เฮ้ยดีมเอาสักหน่อยไหมสักหน่อยไหมสักหน่อยไหมโอเค
ได้ได้ได้
ไม่เป็นไม่ได้ละ skill เพมหมดโอเคฝากด้วยดีมขอบคุณครับ ฮึบเอ้ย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 สกอร์ชิวสกอร์ชิวช่วยด้วย โอเค โอเคโอเค โอเคสวย ขอดังอีกขอดังอีกขอดังชอบผมเป็นคนชอบดังผมเป็นคนชอบดัง โอเคดังอีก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  สวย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  ดังอีกดังอีกดังอีกตัวนี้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 เอาตัวนี้ต่อตัวนี้ต่อ ฮึบดังอีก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  สวย อุ้ยเกือบตายอุ้ยเกือบตาย สวยโอ้โหสโลโบเยี่ยมเลย ขอดังหน่อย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 ฮึบสวยขอดังหน่อยเอ้ยเอาวับเขาวับ โอเคขอดังหน่อยสวย โอเค อ้าว very good อ้าว very good very good สวยเลยสวยเลย ฮึบเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เยี่ยม เยี่ยมเยี่ยมโอ้ตายเลยโอเคโอเคโอเค โอเคโอ้โหเรียบร้อยเลยดูนะทุกคนดูนะผมอัพให้ดูแล้วนะ โอ้เกือบตาย โอเคโอเค เฮ้ยเฮ้ยเชียบแรงขาดแรงจัดแรงจัดเลยแรงจัดเลยเฮ้ยแรงอยู่แรงอยู่ มันแรงมันก็แรงดีนะฮึบ โหแม่งกว่าจะต่อยโดนขัด <laughs> ยังไม่ทันจ่าย skill เลย สวยโอเคสวย อย่าเนียนอย่าเนียนจุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้ นี่ไงนี่ไงเอ้ยแรงแรงอยู่แรงอยู่นะเพื่อนจับให้ก็เอาปูลิงก่อนฮุบจุ๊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 บโช ฮุบโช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  โอเคสวย ฮึบโป๊ะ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  ฮุบโป๊ะ สวยแล้วตัวเดียวตัวเดียว ตัวเดียวตัวเดียว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเคโอเคไปเลยไปเลยไปเลยสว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 ย สวยนายจะลัดลูคาริโอที่เอา power up พันมาไม่ได้หรอกนะ ยา เรียบร้อยลูคาเตรียมตัวเลยมัดเอาจริง ไอ้เชี่ยโดนผัดพอดีเลยมัดเอาจริงสวย เค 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 เคได้นะได้หมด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 นะ ฮึบสวยเอาไป4ตัวเอาไป4ตัวพอถอย เรียบร้อยอุ้ย unstoppable my god โอ้โห บิซี่อยู่โอ้โหบิซี่แม่งล้างสถานะได้สวยจัดเลย สวยนานละรออยู่รออยู่นานแล้ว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 ย่ำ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  กี่ต่อยสวยด้วย เร็วเร็วเพื่อนเร็วเพื่อน ได้นะได้นะ นี่ไงรออยู่ <laughs> ไม่ได้กินไม่ได้กินไม่ได้กินหรอกจ้ะน้องนกจ๋าเจอวิชาวันพันไปเด้ เดี๋ยว เคเราดังประมาณ5 วิดังเลยดังเลย เอาเดี๋ยวแลกกันไปคนละ100 แต้มมาแลกกันแลกกันไปแลกกันไปแลกกันไป เอาไปเลย100 แต้มเต็มๆสวยครับ จะวัดปะล่ะจะวัดหรือเปล่าจะวัดหรือเปล่าสวยปิดสกอร์ปิดประตูแพ้ปิดประตูแพ้เร็วปิดประตูแพ้เร็ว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  เร็ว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 อุ้ยเชื่อลูกค้ามา ฮึบฮึบไอ้เชี่ยลูกค้าแม่งได้ทันเดอร์โอ้ my god เอสเบิร์แม่งมาเล่นด้วยวะ อย่าละอย่าละอย่าละเอ้ยเอาต้องเอาให้ได้ โอ้โหเละเลยเละเลยแย่เลยครับ โอ้โหเอสเบิร์น่าจะมาเล่นด้วยกัน ถ้าเราดังได้เราชนะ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 เอาดิเอาดิเอาดิเอาไปอีก190 แต้มวับกันไปนะจะเอาไหมล่ะจะเอาหรือเปล่าล่ะฮะจะเอาหรือเปล่าจะเอาหรือเปล่าจะเอาหรือเปล่าตามทันเหรอเฮ้ยตามทันว่ะเฮ้ยแต่ชนะเหรอสไปชนะเหรอ speeder สู้ attacker ยากนะสไป speeder สู้ attacker ยากนะบอกไว้ก่อนสวยครับเอาดิครับมาดิครับเอามาดิครับแพ้โดนลาทันเดอร์แล้วไงนะบอกไว้ก่อนสวยครับเอาดิครับมาดิครับเอามาดิครับแพ้โดนลาทันเดอร์แล้วไง มามา มา เอา เอาดิเอาดิ โอ้โห เอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิเอาอย่าห้าวอย่าห้าวอย่าห้าวขอร้องขอร้อง เอ้ยเอ้ยโดนโดนโอ้ยเกือบตายเอ้ยฮะ ฮะเราเสียทันเดอร์ไอ้ใช่เราเสียทันเดอร์ ตามเก็บงานตามเก็บงาน ตามเก็บงาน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 สวยได้มา3ได้มา3ตัวเลยอ่ะแต่ผมกันดังได้3ตัวเลยอ่ะแต่แบบมันมีคนดังทะลุอยู่อ่ะเฮ้ยร้อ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 ยปูลินปูลินปูลินสวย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 ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยอ๋อ อ๋อ อ๋อ yes มันเห็น โอเค โอเคโอเค ปุ๊บสวยดังก่อนดังก่อนดังหลบ skill สวย อย่าละอย่าละดังหลบ skill ดังดังดังเติมเลือดก่อนดังเติมเลือดก่อน โอเคโอเคสวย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  พัดลมนี่แหละพัดลมโอเคแป๊บนึง เดี๋ยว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 ได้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 จังหวะนี้จังหวะนี้ได้จังหวะนี้ได้จังหวะนี้ได้เฮ้ยโอเคสวยตามนั้นครับ โอเคน่าจะได้หมดตรงนี้ผมน่าจะได้หมดเก็บไป2เก็บไป2โอเคโอเคโอเคสวยไปละต่อตัวรอดละเยี่ยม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 โอ้โห สวย
ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะ อย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะ โอเคนะ แล้วเจอกันนะครับผม บ๊ายบายครับ